ปันว่าการที่เข้ามาอยู่ในวงการเนี้ยมันจะต้องได้ยินความคิดเห็นของคนอื่น ที่เราอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดจิตไม่แข็งเนี่ยยากมาก สวัสดีค่ะ นี่ Pangina Heals หรือ ปันปัน นาคประเสริฐนะคะ เป็น drag queen ผู้เข้าแข่งขันคนไทยคนแรกที่เข้าไปแข่งขันของ RuPaul's Drag Race U K versus the World
Are you joking? My name is Pangina Heals and I am the co-host of Drag Race Thailand. สวัสดีค่ะ
และเป็นเจ้าของกิจการ House of Heals ค่ะ การที่จะเป็น drag นะคะ ก็จะต้องมีทักษะหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมเต้น เป็นพิธีกร เอ็ม ซี จิกกัดได้ เพราะฉะนั้นในการแข่งขันเนี่ยปันก็เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะขึ้นมากๆ เป็นเหมือนกับฟองน้ำที่ยังไม่มีน้ำซับเข้าไปเลย คือ ไม่ว่าเราจะมีทักษะอะไรไปแล้วว่าถ้าเรามีอีโก้เราไม่สามารถเรียนต่อได้ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเก่งแล้วอะไม่ต้องไปแข่งหรอกค่ะ ปันว่ามันยากตรงที่ปันไม่ได้มี role model ที่เป็น drag queen ในการที่จะทำให้เป็นอาชีพ ปันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรเนี่ย แทนที่เราจะรอคนที่จะต้องเหมือนเราเพื่อจะได้เป็นแม่พิมพ์ให้เราเนี่ยทำไมเราไม่เป็นแม่พิมพ์เองไปเลยทำไมเราไม่เปิดร้านของตัวเองไปเลย ถ้าเกิดเราไปแข่งของเมืองนอกได้ แล้วโอกาสมาแล้วทำไมเราไม่ไปแข่งเลย เราต้องรอคนอื่นให้มาเปิดประตูให้เราเหรอ ปันไม่เคยคิดว่าฉันต้อง support community ของ drag ในเมืองไทย ปันคิดแบบนี้ ถ้าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ปันพยายามที่จะสร้างสถานที่ซึ่งคือ House of Heals เพื่อให้ drag เขามีที่ที่จะแสดง ไม่ว่าจะเป็นวันไหนแบบ any night of the week คนมาดู อ่ะ มันมี figure figure หนึ่งที่ต้องการที่จะแบบเออขับเคลื่อน drag community ใช่ นั่นคือสิ่งที่ปันรู้สึกอยากจะทำ แต่ถ้าปันโฟกัสจุดนั้นอย่างเดียว ปันไม่สามารถ improve ตัวเองได้เหมือนกัน แล้วถ้าปันไม่ได้ improve ตัวเอง ปันไม่สามารถ inspire คนอื่น หรือแข็งแรงพอที่จะทำให้ community ไปต่อได้ ปันไม่ไม่ได้บอกว่าปันโฟกัสที่ต้องการที่จะให้ drag community ของเมืองไทยเนี่ยเลื่องลืออะไรอย่างนี้เลย ไม่ ปันแค่ represent ตัวเองให้ดีที่สุด และหวังว่ามันสร้าง impact บางอย่าง ถ้าเกิดสมมติอาถามคุณอย่างง่ายๆ ถ้าคุณมีร้านแล้วคุณอยากจะช่วย drag ทุกคน แต่ drag ทุกคนไม่ได้ตรงต่อเวลา หรือมีความคิดทางบวก หรือทำงานโอเคกับคนอื่น บ้านคุณก็พังนะคะ เพราะฉะนั้นปันอะต้องทำให้ตัวเองอะไปถึงจุดบางจุดที่เราโอเค แล้วเราถึงจะแบบเออแข็งแรงพอที่จะบอกว่าอ่ะเปิดร้านแล้วนะคะ drag หน้าใหม่ๆอะไรเงี้ยปันอยากให้ลองมาโชว์ดูอะไรอย่างนี้มากกว่า คือการที่เราจะทำ drag ให้มันเป็นอาชีพได้ เราต้องให้เกียรติตัวเองก่อน เราต้องมีวินัยในการเป็น drag เราต้องแต่งหน้าบ่อย เราต้องซ้อมว่าเราจะโชว์ยังไง เราต้องคิดว่าชุดตั้งแต่หัวจนเท้าเนี่ยมันจะเข้ากันไหม เราต้องมองในทุกแบบเลยว่าแบบจะทำยังไงให้ออกมาให้ศิลปะเราเนี่ยออกมาให้เป๊ะที่สุด นอกจากมองตัวเองแล้วเนี่ยให้เกียรติตัวเองแล้วเราต้องให้เกียรติคนอื่นด้วย เราต้องมาตรงต่อเวลา เพราะว่าปันเห็นหลาย ๆ คนแล้วเยอะมากคือเวลากระเทย ไม่ถูกต้อง ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีใครทำงานด้วยครับ ปันว่าอย่างแรกต้องมีใจที่รักค่ะ กับการที่แบบเออชอบแต่งหน้าทำผมชอบอะไรสวยๆ งามๆ หลุดโลกไปเป็น character character หนึ่งแต่ว่า you ก็ต้องทำการบ้านให้เยอะที่สุดเพื่อจะแบบเป็น character นั้นให้ได้อะค่ะ แล้วก็ในช่วงเวลาแรกของการที่เริ่มแต่งเนี่ย เราควรสร้างชื่อ เราควรลงทุนกับมันไปก่อน อย่าคิดว่าเราจะแบบร่ำรวยจากมันในการเริ่มต้นของอาชีพทุกอาชีพ โดยเฉพาะเป็น drag queen เนี่ย งานจ้างงานหนึ่งชุดปันล่อไปแล้ว แปดพัน ปันก็ต้องหาวิธีให้ได้ ตอนนั้นเป็นแดนเซอร์เพื่อเอาเงินมาหาชุดราตรีนู่นนี่ให้ได้ แต่พอวันหนึ่งอ่ะพอเราผ่านมาถึงจุดหนึ่งแล้วว่าเราถึงสามารถ demand ได้ว่าเราควรที่จะได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทนด้วย เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะเห็นค่าหรือคุณค่าของศิลปะของเรา เขาอาจจะคิดว่ากระเทยก็เหมือนกันทุกคนหมดแหละ โชว์ก็เหมือนกันหมดทุกคนแหละ ก็ราคาเท่าไหร่ก็ควรต้องได้อย่างนั้น ไม่ค่ะ เราควรที่จะรู้ว่าจะให้เกียรติเราตัวเองและศิลปะของเราในการบอกบอกว่า ฉันทำได้เท่านี้หรือขอแบบนี้ได้ไหมกล้าพูดเพื่อจะได้ให้คนไม่เอาเปรียบเรา มันเป็นที่สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากมาเสพศิลปะดีๆ ไม่ว่าจะเป็น drag หรือว่าเป็นนักร้องสดเขามาแล้วเขารู้สึก enjoy มันเป็นที่ที่แบบดู luxury แต่ว่ารั่วได้ เพราะปันเกลียดที่สุดคือไปไนท์คลับหรือไปที่เที่ยวแล้วทุกคนแบบฉันไม่เต้น ฉันสวย ฉันจะแบบมองคนเพื่อ ปันอยากให้คนอ่ะมาเที่ยวร้านปันอ่ะใส่ส้นสูงแต่งตัวมาสวยๆ แล้วพอกลับบ้านไปคือเดินหิ้วรองเท้า นั่นนะคะสนุกกว่าเยอะ คนที่แสดงเนี่ยเขาได้ความสุขเพราะว่าเขาให้ความสุขกับคนอื่น มันรู้สึกเติมเต็ม เอออย่างน้อยเราทำให้คนคนที่เขามาดูอะเขาลืมปัญหาในชีวิตเขาสักแบบแป๊บหนึ่ง แล้วมันได้connect กับคนอื่นทั้งๆที่เราอาจจะไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำสำหรับคนดูเองแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้เข้ามาอยู่ในโลกของศิลปะโลกหนึ่ง และเขาได้ enjoy กับศิลปะนี้ค่ะ ปันอยากให้มีที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่สำหรับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส แต่ว่าสำหรับผู้หญิงที่อยากมาเที่ยว ปันจะไม่ยอมเลยถ้าเกิดมีใครที่เป็นเกย์บอกบอกว่านี่ไม่ใช่ที่ชะนีนะ ออกได้เลยค่ะ คุณออกไปได้เลย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำให้คนอื่นรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัย เพราะว่าคนที่เป็นเกย์นี่โดนแบ่งแยกไม่ให้เที่ยวในผับหลายผับมาเยอะมาก โดยเฉพาะกระเทยถูกไม่ยอมให้เข้าไนท์คลับบางที่ด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของมนุษย์คนหนึ่งแล้วปันไม่โอเคมากปันก็รู้สึกว่าฉันจะไม่มีวันสร้างที่แบบนั้น ปันว่าการที่เข้ามาอยู่ในวงการเนี้ย มันจะต้องได้ยินความคิดเห็นของคนอื่น ที่เราอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดจิตไม่แข็งเนี่ยยากมาก แต่ว่าปันรู้ว่าตัวของปันเนี่ยมีแสงสว่างอย่างหนึ่งคือ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ว่าคนอื่นเขาจะลบยังไง เราสามารถหาพลังบวกจากสถานการณ์แย่ๆได้ ถ้าเราสามารถขำในสถานการณ์ร้ายๆได้ ทุกอย่างมันเบามากค่ะ แล้วการที่คนมาด่ามันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จน้อยลงด้วย ก็เลยรู้สึกว่า แล้วไง สำหรับปันเนี่ย drag มันทำให้ปันอะได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างในตัว และเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นเยอะมาก ในจุดบางจุดถ้าเกิดปันรู้สึกอกหักปันมาแต่ง drag แล้วก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อน รู้สึกว่ามันได้เยียวยาตัวเองมากๆ มันได้ใช้เวลาออกจากตัวเอง เราได้เหมือนกับแยกร่างออกไปเพื่อไปสร้างเกราะให้แข็งแรงขึ้น แล้วพอกลับมาปุ๊บเรากลายเป็นคนที่แข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าต้องการจะปลดปล่อยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง หรือรู้สึกว่าทำไมไม่อยากแบบลองแต่งเป็นอีก character หนึ่งเลย ได้ express femininity ในตัวเองของคุณแบบสุดๆเลย หรือ express masculinity ในตัวเองแบบสุดเลย มันเป็นศิลปะอีกอันหนึ่งที่คุณได้มีทางเลือกที่จะลองทำดูได้ แล้วมันก็สนุก แล้วมันก็อาจจะสร้างเงินให้คุณ You only live once, why not have a good time?